สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ กลับมาพบกันในสัปดาห์ที่หกนะคะ ในเรื่องของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างค่ะ พุทธศาสนิกชนตัวอย่างเนี่ยก็คือผู้ที่ปฏิบัติตนนะคะ ทางพระพุทธศาสนา ควรค่าแก่การที่นำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งในชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ คุณครูจะขอยกตัวอย่างนะคะ มาให้นักเรียนได้ทำความรู้จักกันสองท่านนั่นก็คือท่านแรกนะคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช คุณครูคิดว่านักเรียนคงไม่มีใครรู้จักเนาะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยเป็นกษัตริย์พระองค์ที่สามนะคะ แห่งกรุงรัตนเอ่อขออภัยค่ะ แห่งกรุงสุโขทัยนะคะ และก็เป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยที่ได้เอ่อ เป็นมหาราชพระองค์แรกนะคะ ก็คือมหาราชเนี่ยเป็นคำที่มหาชนเนี่ยถวายเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าแผ่นดินที่มีภารกิจที่ช่วยเหลือผู้คนทางด้านการรบการแก้ปัญหาในด้านต่างๆและด้านอื่นๆนะคะ เขาถึงประกาศให้เป็นมหารา มหาราชนะคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยก็คือพระนามเดิมเนี่ยก็คือนามว่า รามราชนะคะ เมื่อพระชนมายุได้เก้าสิบเก้าพรรษาเนี่ยก็ทรงชนช้างกับขุน ขุนสามชนนะคะ เจ้าเมืองฉอดจนได้รับชัยชนะ แล้วก็ได้รับขนานนามว่าพระรามคำแหงนะคะ ซึ่งแบบอย่าง ที่ของการทำความดีของพระองค์เนี่ยก็คือหนึ่งเลยเนี่ยพระองค์เนี่ยทรง ปกครองประเทศแบบพ่อปกครองลูกนะคะ นะคะ ซึ่ง เป็นที่รักใคร่ของ ประชาชนนะคะ ในขณะนั้นนะคะ แล้วก็ ในด้าน ของการ ทำนุบำรุงศาสนาเนี่ย ท่านก็ทรงนำพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์จากเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยมาประดิษฐานในกรุงสุโขทัยนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเลยเนี่ยก็ พระราชกรณียกิจของท่านก็คือทรงประดิษฐ์อักษรไทยนะคะ ที่เรียกว่าลายสือไทยนะคะ ซึ่ง ท่านเนี่ย ประดิษฐ์ไว้ในหลักศิลาจารึกนะคะ เห็นไหมทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็คือศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงหลักที่หนึ่งนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร และทางด้านขวามือเนี่ยก็คือ ลายสือไทยก็คือตัวหนังสือที่ท่านประดิษฐ์ขึ้นมานั่นเองนะคะ ได้บันทึกไว้เขียนไว้บนหลักศิลาจารึกอันนี้นะคะ คุณธรรมนะคะที่ควรถือเป็นแบบอย่างของท่านเลยก็คือท่านทรงปกครองบ้านเมืองนะคะ แบบพ่อปกครองลูกก็คือตามหลักทศพิธราชธรรมนะคะ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยอยู่ดีกินดีมีความสุขสงบนะคะ รักใคร่กลมเกลียวกันนะคะ สองก็คือเป็นแบบอย่างของในเรื่องการอุปถัมภ์พระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามหลักธรรม สามก็คือส่งเสริมให้ประชาชนนะคะที่อยู่ในรัชสมัยของพระองค์เนี่ยอยู่ในศีลนะคะ แล้วก็ปฏิบัติธรรมนะคะ ต่อมาอีกพระองค์หนึ่งนะคะ นั่นก็คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะ ซึ่งพระองค์เนี่ยเป็น เป็นโอรสนะคะ พระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก็คือรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ทรงมีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าวาสุกรีนะคะ เมื่อพระชนมายุได้สิบสองพรรษาเนี่ยก็บรรพชาเป็นสามเณรและ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ได้ออกผนวชนะคะ เป็นพระภิกษุสงฆ์ เอ่อ เป็นพระภิกษุนะคะ ทรงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารนะคะ ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสามารถนะคะในทางพระพุทธศาสนาทั้งทางโลกทางธรรมมีความแตกฉานมากนะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยทรงมีความสามารถทางด้านกวี แล้วก็นิพนธ์วรรณกรรมต่างๆไว้มากมายเลยนะคะ นั่นก็คืออย่างเช่นลีลิตตะเลงพ่ายนะคะ เคยได้ยินชื่อหรือเปล่าเอ่ย ลีลิตตะเลงพ่ายนะคะ จะเป็นการแต่งขึ้นมานิพนธ์ขึ้นมาเพื่อสดุดีเฉลิมพระเกียรติวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ สันนิษฐานว่าพระราชนิพนธ์ขึ้นราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ โดยทรงดำเนินตามเนี่ยเขาเรื่องในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา อีกอย่างอีกเล่มหนึ่งนะคะ ก็คือเอ่อมหาเวสสันดรชาดกนะคะ ซึ่งพระองค์เนี่ยได้ทรงนิพนธ์วรรณคดีต่างๆไว้มากนะคะ จนทำให้ยูเนสโกเนี่ยก็คือเป็นองค์กรการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติเนี่ย เขาก็ยกย่องพระองค์นะคะ ในฐานะปูชนียบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมระดับโลกนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างนะคะ นั่นก็คือใฝ่ใจในการศึกษาขยันหาความรู้นั่นเองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือส่งเสริมพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่ เราเนี่ยชาวพุทธนะคะ ก็ควรถือเป็นแบบอย่างนะคะ ส่วนในใบงานสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างทั้งสอง สองท่านนั่นก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชกับสมเด็จพระมหาสมณเจ้านั่นเองนะคะ อย่างในข้อหนึ่งเห็นไหมคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชคุณธรรมแบบอย่างที่ดีนั้นมีอะไรบ้าง แล้วแนวทางในการนำคุณธรรมแบบอย่างที่ดีเนี่ยไปปฏิบัตินักเรียนจะปฏิบัติได้อย่างไร ผลที่เกิดขึ้นต่อตนเองและต่อสังคม อันนี้คือไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ คุณครูจะฝึกให้นักเรียนได้ลองวิเคราะห์นะคะ เรื่องจากที่นักเรียนได้ศึกษาเนี่ย แล้วนำมาวิเคราะห์ตามหัวข้อที่คุณครูให้ว่านักเรียนเนี่ยจากการที่นักเรียนศึกษาจากใบงานแล้วหรือจากการที่ดูวิดีโอแล้วเนี่ย นักเรียนได้อะไรจาก เรื่องนี้บ้าง ไม่มีผิดมีถูกนะคะ ครูอยากให้นักเรียนตอบมาเพื่อที่จะดูว่านักเรียนเนี่ยสามารถคิดวิเคราะห์ได้หรือเปล่านะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ มีแค่นี้นะคะ สองข้อไม่ยากเลยนะคะ สำหรับนักเรียนชั้นป หก เนาะ หวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ